สาวเล่นครับคนผู้จบผู้งามแห่งบ้าน ดงหมากยางเนาะ
คือมาถึกบ่ดิ
ได้อย่างแน่ในคูณน่ะมันก็ได้
ได้ยะนางผักขะแยงหน่อไม้เอาไปเติมอยู่ที่หาได้
พักกันแห้งนะครับ โอ้ เจ้าคือไปหาซื้อน้ำใหม่สองหัน
แม่นแต่ว่ามันบ่ได้ก็เอาหน่อไม้ที่เพิ่นปลูกไว้
มันบ่มี นี่ครับวิถีชนบททั้งสปปลาวเฮาเด็กน้อยๆเพิ่นก็บ่จักทำมาหากินครับมาลกก้าจ้าง มาละ สองพัน สตีเป็นเงินบาทก็ประมาณมาละสามบาทครับ เบิ่งกันนะบักอ้ายจะมาแต่ไส
มาแต่กุจิลา
แต่จิดอโอ้ยเห็นเบิ่งแน่
แต่บ่หลาย
เบิ่งเด้อ อ่าได้หลายตัวอีตัวนี่โอ้ได้ ฮอดซาวปลายตัวหุ่นแม่นบ่ เนาะ
น่าจะฮอดอยู่
เจ้าอยู่บ้านใด
นกอย
บ้านนากอย นากอยขึ้นเมืองหยัง เมืองอาจสะพังทองบ่ อืมเก่งแหละเฮียนเจ้าเฮียนอยู่มอใดปอใด
มหนึ่งกำลังขึ้นมสองเดือนเก้าก็ขึ้น
อืมตอนนี้ตอนนี้ปิดเทอมบ่ ปิดเทอมเพิ่นสิเปิดเฮียนเดือนใด
เดือนเก้า
เดือนเก้าอ๋อนี่ครับอ่าน้องหยังก็ซื้อหยังก็
เตย
น้องเต้ย เดี๋ยวมันมาแต่หาขุดจิรอนี่ครับเดี๋ยวมาพออยู่ทางเขาบ้านดงหมากยางนี่น้องเต้ยเก่งเลยครับขยันรู้จักไปหาอยู่หากินเอ่อซอยพ่อซอยแม่นี่ ใกล้สิเปิดเฮียนแล้วบ่
เลยเดือนเก้าเรียน
อืม เอาเอาขอบใจหลายเด้อ น้องหยังเกาะ
น้องเตย
น้องเต้ยนี่ครับอยู่เมืองอาจสะพังทอง เห็นเบิ่นมาแต่ไปขุดจิรอก็เลยถาม เล่าเบิ่งอ้าวขอบใจหลายเด้อน้องเต้ยเด้อ ตอนนี้ก็ได้เข้ามาในบ้านดงหมากยางเนาะครับ ดงหมากยางเมืองอาจสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตครับ เข้ามาชมบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่น นี่คือบ้านดงหมากยาง เก็บภาพบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นในเบิ่งนะครับ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าไผลี่จะคิดพ่อว่าเพิ่นเคยออกช่องบ่าวนายช่องบ่าวมั่นเออผมเห็นอยู่ในคลิปบ่าวนายอยู่ น้องไผลี่คนนี้แหละคนจบๆงามๆนี่แหละครับ โอ้ นี่คือบรรยากาศบ้านดงหมากยางนะครับ เมืองอาจสะพังทอง แขวงสะหวันนะเขตเอาพาเข้ามาชมเบิงหมู่บ้านเพิ่น ว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับบ้านหลังเก่าๆแต่กี้ก็ยังมี อยู่นะครับนี่ครับ เรา สมัยเก่าๆเฮือนเก่าๆก็ยังมีหลายหลังให้เห็นอยู่นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่ครับ นี่คือบ้านดงหมากยาง เมื่อนี้กะบรรยากาศครึ้มครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่ครับเงื่อนบรรยากาศเงื่อน หลังตะกี้สมัยตะกี้ก็ยังมีให้เห็นอยู่ นี่ครับ สบายดีเฮ็ดอีหยังบ้านเฮานี่ใหญ่บ่มีจักหลังคาเฮือน
สี่สิบปลาย
สี่สิบปลาย
เจ้า
อืมครับ ครับเอาสบายดีเด้อแม่เด้อสบายดีครับผมแม่สาวเล่น
อ่าสบายดีจ้ะ
<laughs> สาวเล่นซื้อแม่หยังก็หึ
แม่เล่น
แม่เล่น
จ้ะ
ลูกซื้อเล่น
แม่น
แม่ซื้อเล่น
บ่แม่ลูกอันนั้นแม่แล้ว
เอ้อเจ้าแม่ซื้อ
แม่แม่แม่เล่น
แม่เล่น
แม่เล่นในลูกแล้วเล่น
เออเจ้าน่ะแม่ซื้อหยัง
ไร
แม่ไร
แม่น
เออลูกลูกแม่เล่นสาวเล่นเป็นลูกเจ้า
จ้ะ
เออว่าแต่ในว่ามันซื้อแม่เล่น เฮ็ดหยังกินล่ะ
เอาที่แกงเฮ็ด
แกงเห็ดโอ้เห็ดที่มันไปซื้อมาหันนะวะ
แม่ละ
อ๋อครับครับกินแกงเห็ดกินเที่ยงเนาะ อ่าครับครับขอบใจเดี๋ยวจะไปเบิ่งบรรยากาศนี่ครับเตียงหน้าเพิ่น สาวเล่น เบิ่งบรรยากาศทั้งนี้ทั้งลกกาทั้งนี้ นะครับไอ้เบิ่งบรรยากาศ เพิ่นลกกา
มาถ่ายอย่างเดียวลกซอยน้ำเด้อ
โอ้
ลงเลยลงเลย
ลกซอยน้ำเด้อติ
ลงเลยลงมือลงมือ
อันพวกนี้โรงเรียนอยู่ชั้นไหน
มหนึ่ง
มหนึ่งปาดลกกาบ่มีน้ำ บ่มีน้ำอยากลงยากเนี่ยจังได
ดอก
มึงอีหลาอีนางหน่อยนึงเนี่ยลกกาเนี่ยอีหลาแม่นอยู่บ่อีหลาหรือบักหลา
อีหลา
อีหลา อ่ะเจ้าเฮียนอยู่ชั้นใด
ปสี่
ปสี่ โอ้ปสี่ครับลกกาเก่งเด้ แต่ว่ากาเพิ่นอยากลกยากแน่มันบ่มีน้ำเนาะ ทางนั้นกับบ่ผู้ชายก็เก่งเด้อลกกา นี่ครับ ในเบิ่ง อัน ท้าวได้เฮียนชั้นใดปสี่ ผู้นี้ได้สอนชั้นใด
ปห้า
ปห้าเออใหญ่กว่าหมู่นี่ครับลกกาโอ้คือเตะกาจะได้คือเอาเตะดินกับใส่หัวเจ้าของพร้อม <laughs> ตรงนี้
พอตอนเมื่อยแล้วเด้เฮ็ดไปแล้ว
เออ นั่งลกใครอยู่เนาะ กับบ่เจ็บแอวนั่นบ่ อืม เจ้าเป็นเป็นเป็นแม่เพิ่นบ่หรือไหน
เป็นแม่
แต่ละลูกเจ้าจักคน
คนเดียว
นี่บ่ โอ้แต่ว่าคล้ายๆกันเนาะ พอไถนา
แม่น
อ่ะอัน โอ้ยจ่าเขาเป็นตลกยากแน่เนาะ มันบ่มีน้ำ นี่ ครับ บรรยากาศ เพิ่นโลกาอยู่บ้านดงหมากยาง เมืองอาจสะพังทองครับเพิ่นยังบ่ดำหน้าบ่แล้วอยู่ว่าหน้าเพิ่นเป็นหน้าโน่นครับนี่ครับ บาง ได้สูบน้ำขึ้นใส่ครับหน้าอยากสูงแน่ ถ้าฝนบ่ดีก็อาจสิแล้งไปจังซั่นล่ะครับ แต่เพิ่นก็มีหม่องสูบน้ำใส่ไข่อยู่ เด็กๆน้อยๆโรงเรียนชั้นป สี่ ป ห้าก็มาลกกาเซ็งเด้อครับนี่ครับทั้งสปปลาวเฮานี่วิถีชีวิตวิถีชนบท ดำนาก็ได้อยู่บ่ ได้เห็นบ่ นี่ดำนาก็ได้เด้อครับนี่บ่แม่นลกแต่กาดำนาก็เป็นคือกัน โอ้ยเก่งๆอีหลานนี่เนี่ย เตะกา เตะกาใส่มือเตะเลย บ่ต้องใส่ตีนเตะยาก อ่ะ ได้ได้จังมัดแล้วเพิ่นนี่ได้จังมัดแล้วมื้อนี่
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดล่ะ สิบเอ็ดมัด มัดละเท่าใดก็จะวางหัน สองพัน เท่าใดก็
สองพัน
สองพันหก
สอง
สองพัน ซื่อๆนี่บ่
โดย
สองพัน กีบมัดหนึ่ง มัดหนึ่ง สองพัน กีบกับประมาณ สามบาท มัดละสามบาท ได้จังมัดละเจ้าเจ้า
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดล่ะ อ่าได้เงินหลายเติบแล้วตัวนี้ สามสามสิบกว่าบาทไทยล่ะ ผู้นี้ได้จังมัดแล้ว
แปด
แปด แปด นั่นเงินยี่สิบกว่าบาทไทยล่ะผู้นั้นได้เสียแดงได้จังมัดแล้ว
สิบเก้า
สิบเก้าโอ้ได้หลายกว่าหมู่เก่งกว่าหมู่ตัวนี้ มันแข็งแรงกว่าหมู่นะผู้ใหญ่กว่าหมู่ นี่ครับวิถีชนบททั้งสปปลาวเฮาเด็กน้อยๆเพิ่นก็บ่จักทำมาหากินครับมาลกก้าจ้าง มาละ สองพัน สองพัน ถ้าตีเป็นเงินบาทก็ประมาณมาละสามบาทครับ ก็ถือว่า พ่อนะอยู่ครับที่ทั้งพี่ ตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับก็ มาละสามบาทเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ นี่ครับแต่ว่ากล้าอยากลกยากจังหน่อยเนาะ อ่าเด็ดดึงเอามือดึงเอาแล้วก็นี่ก็เตะเอามือเตะขี้ดินออกจังซี่แหละ <laughs> นี่ลกแล้วก็เตะออก แล้วก็เพิ่นก็มัดนี่ครับ นี่แหละมัดละ สองพัน นี่ครับเพิ่นรับจ้างมัดละ สองพัน สองพัน กีบเด้อถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามบาทครับนี่ครับ น้อยๆก็มาลกกาจ้างครับโรงเรียนอยู่ชั้นป สี่ ป ห้า อาจารย์เขาได้หลายเด้อเอา นี่ให้ได้หลายๆเก็บบักเวียนบ่
หาเก็บของแหวนหาเก็บเนี่ยนั่ง
คน สาวเล่นครับคนผู้จบผู้งามแห่งบ้าน ดงหมากยางเนาะ
คือมาเถิดบ่ดิ
เอากลับมาถึงตัวเนาะถามมากันเลยตัว
อ้าว
ได้อย่างแน่ในครูน่ะมันก็ได้
ได้ยะนั่งผักแห้งหน่อไม้เอาไป้เติมอยู่ที่
พักกันแย่งนะครับ โอ เจ้าคือไปหาซื้อหน่อไม้สองหัน
แม่อันแต่ว่ามันบ่ได้ก็เอาหน่อไม้ที่เพิ่นปลูกไว้
มันบ่มี ได้อย่างแน่ในครูน่ะมันก็ได้
ได้ยะนั่งผักแห้งหน่อไม้เอาไป้เติมอยู่ที่
พักกันแย่งนะครับ โอ เจ้าคือไปหาซื้อหน่อไม้สองหัน
แม่อันแต่ว่ามันบ่ได้ก็เอาหน่อไม้ที่เพิ่นปลูกไว้
มันบ่มี นี่ครับสาวเล่น เพิ่นอยู่บ้าน
มาถึกได้จังไหนวะนี่
ลงมาอย่างเอ้าจะว่าอยู่ใกล้บ้านเนาะ
โอ้
จะมาถือกันเนาะ เดี๋ยวมาเก็บวิวบรรยากาศทุ่งนาเจ้า เพิ่นไปหาหน่อไม้ล่ะเพิ่นก็ไปหาเก็บผักนะครับสาวเล่นนี่คนผู้จบผู้งามเด้อหนุ่มไทยหรือว่าหนุ่มทั้งใดเห็นแล้วกะนี่เพิ่นอยู่บ้านดงหมากยางเมืองอาจสะพังทองเนาะเนี่ยผักเวียนแล้วก็งามงามผักธรรมชาติได้ครับอยู่ทางนี้นี่
งามกว่าคน
งามคือคนเนี่ย <laughs> นั่นก็กำลังว่าสิว่าเว้าก้อนโลดเว้ยอันนี้เถียงหน้าแล้วเด้อครับเด้อนี่สาวเล่นบ้านดงหมากยางคนผู้จบผู้งาม <laughs> มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังล่ะนี่
แกงหน่อไม้แล้วก็แกงเห็ด
แกง
ซื้อเห็ดมา
แกงเห็ดที่เจ้าซื้อมาบางหันบ่
แม่น
อืมมันก็แล้วก็แกงหน่อไม้นี่ครับคนผู้จบผู้งามผู้ใดอยากเห็นเล่ากับมาได้บ้านดงหมากยาง <laughs> เมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตนะครับเพิ่นยังบ่มีแฟนดอกเพิ่นเรียนจบชั้นใดสาวเล่นเจ้า
เรียนบ่จบ
บ่จบจบชั้นใดจบมใด
อ่า
ได้มใด
ม มห้า
โอ้มห้ากะใครอยู่ดอกโอเคอยู่ดอกอะไรหนังสืออยู่ดอก <laughs> เพิ่นต้มหน่อไม้อยู่ครับเพิ่นกำลังสิเฮ็ดกินเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดแนวกินนี่ครับอยู่อยู่ตรงหน้าอยู่เถียงหน้าเล่าเห็นเล่าผู้จบผู้งามก็เลยนำมาถ่ายคลิปเล่าหอดหน้าเล่าฝีละว่าหน้าเราอยู่ตีนบ้านเราว่าผมก็เลยนำมาตัววิถีชีวิตอ่าการเป็นอยู่ของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหน้าทั้งพี่นี่ครับผักเราเก็บมาผักแวนกินกับแกงหน่อไม้ก็ถูกต้องแล้วครับผักกะแยงแกงใส่ปลาแกงใส่หน่อไม้ได้เบิดมานี่ครับอยู่ทิวทัศน์ทงหน้าเล่ายังอยู่หลายไห้อยู่ครับเพื่อจะแล้วนี่เนาะสิยังอยู่หลายไห้อยู่แต่ว่าเพิ่นต้องได้สูบน้ำมาใส่เพราะว่ามันสูงเนาะหน้าเจ้านี่ครับสาวเล่นคนงาม <laughs> รอยยิ้มกะผู้เจ้าผู้งามครับขอโทษเด้ออาจจะปีแล้วยังเจ้าอายุ
ปสาม
สามปีได้ครับแต่เบิ่งเล่าคือคนอายุสิบแปดปีสิบเจ็ดสิบแปดปีนี่ได้จุ๊บข่อยบ่
แม่น
มาเทื่อนึงนี่อยู่ได้เป็นเดือนเพราะว่าเอ็ดพาสปอร์ต
อ๋อ
เจ้ามันมีพาสปอร์ตไปไทยหรือยัง
มีแล้ว
โอ้ไปได้เพิ่นให้ไปได้จักมื้อล่ะ
ไป ไปตลอด ไปทุกเดือน เดือนหนึ่งสี่ห้ามื้อข้อยก็มา
อ๋อไปนี่ไปหยังไปไปเที่ยวหรือไปเฮ็ดเวียกหรือไปหยัง
ไปเที่ยวซื่อซื่อ
อืมไปเที่ยวซื่อ
แม่น
นี่ครับไม่เห็นตัวจริงเพิ่นแล้วน้องไพลี่
ไปเที่ยว เที่ยวหาผู้บ่าวไทย
เพิ่นเว้าชื่อเล่นชื่อสาวเล่นสาวเล่นแต่ว่าเพิ่นเว้าชื่อว่าไพลี่จังคิดพ้อว่าเพิ่นเคยออกช่องบ่าวนายช่องบ่าวมั่นเออผมเห็นอยู่ในคลิปบ่าวนายอยู่น้องไพลี่คนนี้แหละคนจบๆงามๆนี่แหละครับผมก็ได้มาพ้อเพิ่นโดยบังเอิญอยู่ตลาดน้อยบ้านน่าจะมาพ้อเพิ่นอยู่ตลาดน้อยบ้านดงย่าง
ดงบักยาง
ดงบางดงบางย่างบ้านดงบางย่างนี่ครับสาวไพลี่อ่านี่คนผู้จบผู้งามอีหลีครับเห็นในคลิปบ่าวนายบ่รู้บ่คิดว่าสิได้มาพ้อตัวจริงเล่าอาขอบใจอะไรเด้อสาวไพลี่เด้อเดินทางต่อกัน
เออ โดย
ขอบใจได้หลายนะครับเพิ่นดำหน้าบ๊ายบาย
ขอบใจ